มาแล้วนะครับสิ่งที่เพื่อนๆหลายๆคนกำลังรอคอยนะครับ ตัวนี้เป็นโคมปักดินนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของยี่ห้อ EVE ตัวนี้เนี่ยเป็นโคมรุ่น 4 in 1 นะครับ ก็คือภายในกล่องก็จะมีแผงโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็มีโคมปักดินมาทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะครับอันนี้เหมาะมาก แต่ละชิ้นเนี่ยกินไฟเพียงแค่ 1 วัตต์ พอเขากินไฟเพียงแค่ 1 วัตต์เนี่ยนะครับ เขาจะสามารถอยู่ได้ทั้งคืนประมาณ 12-14 ชั่วโมงต่อคืนแน่นอนเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากนะครับ กินไฟ 1 วัตต์อย่างนี้แต่สว่างมากนะครับ สามารถส่องต้นไม้ใหญ่ ๆ ได้นะครับ สบายๆเลยประมาณ 6-8 เมตรนี่ได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ภายในกล่องนะครับก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 5.5 โวลต์แล้วก็ 5.5 วัตต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยข้างในจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ขนาด 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนภายในกล่องนอกจากแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมีโคมปักดินนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับขาปักดิน ถ้าเกิดเพื่อนๆ ไม่ต้องการปักดินนะครับ ต้องการยึดติดผนังก็สามารถคลายน็อตตัวนี้ออกไปนะครับ เขาก็จะมีรูให้เราสามารถยึดติดได้นะครับตัวนี้มัน adjust ได้อยู่แล้วนะครับ ปรับซ้ายปรับขวานะครับ ก้มเงยได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นี่เหมาะมากนะครับ แรงนะครับ เจ้านี่คือขาปักดินเอาไว้สำหรับยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ คือถ้าเกิดเราจะไม่ยึดน็อตตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถปักดินลงไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับนี่เขาจะมีตัวปรับองศาของแผงโซลาร์เซลล์ทุกๆโคมนะครับ ก็จะมีสายแยกมาต่างหากนะครับ ก็คือเส้นละ 5 เมตร 5 เมตร เราสามารถเอาโคมแรกไปติดทางซ้ายสุดโคมอันที่ 2 ไปติดตรงกลางอะไรเงี้ยนะครับ อันที่4เนี่ยไปติดขวาสุดได้นะครับ มันสามารถแยกทิศทางกันได้ ก็คือเราไม่ต้องซื้อแผงโซลาร์เซลล์หลายอันเลย เราซื้อเพียงแค่ชุดเดียวนะครับ เราก็สามารถติดได้ถึง 4 จุดด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูแสงกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตคว่ำหน้าตัวนี้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหแสงภายในบ้านเนี่ยสว่างมากนะครับ เดี๋ยวเขาจะเข้าใจว่ากลางวัน ตัวนี้อัตโนมัตินะครับ ก็คือกลางวันเขาก็จะดับเอง ส่วนกลางคืนเขาจะติดขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวผมขอคว่ำอันนี้ลงไป พอคว่ำลงไปเนี่ยเขาก็จะนึกว่าเป็นเวลากลางคืนนะครับแหมพอคว่ำปุ๊บเขาจะติดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าในโหมดเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ เขาจะมีทั้งหมด 2 โหมดนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเปิดกด1ครั้งนะครับ เขาจะติดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ เวลากลางคืนจะติดขึ้นมาความสว่างของเขาเนี่ย 100% นะครับคำว่า 1 วัตต์ของเขาเนี่ยก็จะสว่างเทียบเท่ากับหลอด LED ยี่ห้ออื่นประมาณ 10 วัตต์แล้วนะครับ สว่างมากๆเลย เป็นเวลาติด 100% เนี่ยเป็นเวลาถึง 6 ชั่วโมง หลังจาก 6 ชั่วโมงนะครับเขาก็จะประหยัดแบตเตอรี่เขาก็จะหรี่ลงมาเหลือ 25% นะครับ จนถึงเช้าเลยนะครับ อันนี้เหมาะมากคำว่า 25% ของเขานะครับ ก็ยังสบายๆ มองเห็นชัดมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูโหมดที่ 2 นะ โหมดที่ 2 เนี่ยก็คือปรากฏอีกทีหนึ่งนะครับปุ๊บนะครับ มันจะหรี่ลงมา โหมดที่ 2 นี่ก็คือ 25% ตลอดทั้งคืนนะครับ ไม่มีหรี่ไปมากกว่านี้แล้ว ก็จะติดอย่างเงี้ยครับ นิ่งๆ เหมาะมากนะครับ EVE เนี่ยเขาบอกผมมาว่าของเขาเนี่ยใช้แบตเตอรี่ลิเธียม แล้วเขาทำแต่ละหลอดเนี่ยให้ ใช้พลังงานเพียง 1 วัตต์ มันสามารถใช้ได้ตลอดทั้งคืน 12-14 ชั่วโมงจริงๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆหลายๆคนบอกโอ้โหซื้อไป เคยซื้อยี่ห้ออื่นไปแล้วมันอยู่ไม่ได้ทั้งคืน ลองยี่ห้อนี้ดูครับ ยี่ห้อนี้นี่เขารับประกันว่าใช้ได้ทั้งคืน 100% นะครับ เหมาะมากนะครับ เห็นไหมเวลาผมเอาหงายขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะ ดับลงเพราะว่าในบ้านมีแสงนะครับ เหมาะมากนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ เป็น โคมไฟปักดิน EVE รุ่น 4 in 1 นะครับ สวัสดีครับ